นั่งลูกนั่ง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  นั่งเลยนั่งเลยขอบใจมากครับ เป็นไงลูกเดินทางไหนโค้ชเอกอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศนะครับ ก็ไว้ขอแข่งกีฬาเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์นะครับแล้วมีความดีใจของประชาชน แล้วก็จะมอบค่าใช้จ่ายเพื่อเดินทางนะครับโค้ชเอกมา ยิ้มไว้ก่อนแล้วกัน หนึ่งสองยิ้มนะหนึ่งสองยิ้ม เอาละปรบมือให้ทุกคนเลย
ทักทายกันก่อนนะคะ
ผู้เล่นหมายเลขสี่หมายเลขห้าโภควิทย์โภควินรอดเสน ผู้เล่นหมายเลขหกจิรายุลอแก้ว โอ้ผู้เล่นหมายเลขสิบศักดิ์ วางไว้ โอ้โห สิบห้ามาทุนนำสองศูนย์ครับ แสดงความสามารถให้เต็มที่นะครับอนาคตนั้นแผนงานของพระท่านรัฐมนตรีช่วยยังทำไม่ได้ มีโอกาสแสดงความสามารถต้องเต็มที่ นะครับลูกเกมเนี่ยมันถึงจะสวยงามแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพ ไม่มีครับ เอาละครับ สิบสามชีวิตติดตามหลวง กดตามมาบอลแชมป์ชนแชมป์ในครั้งนี้ครับทางกระทรวงศึกษานี้นอกจากมาร่วมการแข่งขันฟุตบอลแล้วเขามาขอบคุณเพื่อนๆ
เริ่มจากแจกฝั่งนี้ก่อน
นะฮะ
ทางนี้ก่อน ใครจะได้ไปโชคดีมากนะคะ ขอได้ไหมคะของข้างบนเดี๋ยวจะได้เลยเซ็นข้างล่างไปแล้วเรียบร้อย ใครอยากเอาได้เอาเอานะจ๊ะ ต้องย้ำว่า ทุกลูกมีลายเซ็นให้นะคะ
สถาบันการศึกษาทุกๆสถาบันการศึกษาเลยนะฮะฉะนั้นเตรียมความพร้อมได้เลยนะใครที่
อ่าเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆกับกับขึ้นไปบนบนอัฒจันทร์ก่อน ค่ะ
ขอความร่วมมือนะขอความร่วมมือนะกลับขึ้นสู่